ตอนนี้ได้ข่าวมาแล้วว่ากัมพูชาเพิ่มอำนาจการลาดตระเวนแล้วมีการลำเลียงอาวุธหนักขน BM21 เข้ามาจ่อคอหอยประเทศไทยตามแนวชายแดนแล้วเตรียมจะซัดอาวุธเหล่านั้นหรือเริ่มจะยิงมาแล้วผมว่าเครื่องบินเราบินลึกเข้าไป
ค่ะ อืม
ได้เลยนะครับไม่น่าจะมีปัญหาอะไรและจริงๆแล้วผมว่ากัมพูชาเขาเป็นรัฐเกเรเพราะว่าพอเขาได้อาวุธที่ทรงอานุภาพเนี่ยสบช่องสบโอกาสปุ๊บเขาจะใช้มันเลย
ค่ะ อืม
เหมือนการสาด BM21 เป็นหาฝนเนี่ยทำแบบนี้ตั้งแต่ปี 54คือเราก็ต้องหาเหตุผลที่ชอบทำ
อา
คือเราจะทำเลยก็ได้ไม่มีใครห้ามนะครับเพราะว่าอำนาจกำลังรบเชิงเปรียบเทียบเนี่ยเราเหนือกว่าและณวันนี้เราเป็นคู่สงครามคู่ขัดแย้งกันเขาเป็นปฏิปักษ์กับเรานะครับแต่ว่าถ้าจะหาคำอธิบายที่ดูดีชอบทำเนี่ยถ้าสักพักหนึ่งปะทะกันเนี่ยตอนนี้ได้ข่าวมาแล้วว่ากัมพูชาเพิ่มอำนาจการลาดตระเวนแล้วมีการลำเลียงอาวุธหนักขน
ค่ะ
BM21 เข้ามาจ่อคอหอยประเทศไทยตามแนวชายแดนแล้วเตรียมจะซัดอาวุธเหล่านั้นหรือเริ่มจะยิงมาแล้วผมว่าเครื่องบินเราบินลึกเข้าไป
ค่ะ อืม
ได้เลยนะครับไม่น่าจะมีปัญหาอะไรและจริงๆแล้วผมว่ากัมพูชาเขาเป็นรัฐเกเรเพราะว่าพอเขาได้อาวุธที่ทรงอานุภาพเนี่ยสบช่องสบโอกาสปุ๊บเขาจะใช้มันเลย
ค่ะ อืม
เหมือนการสาด BM21 เป็นหาฝนเนี่ยทำแบบนี้ตั้งแต่ปี 54 นะครับปี
ค่ะ
68 ก็ทำผมคิดว่าณวันนี้นอกจากแสนยานุภาพกองทัพอากาศถ้าเราคิดจะป้องกันตนเองแต่ว่าขอแถมด้วยการทำให้กัมพูชาสิ้นความเป็นปฏิปักษ์เนี่ยนะครับการพัฒนาจรวดหลายลำกล้องบางจุดนะครับซึ่งกองทัพไทยเริ่มมีแล้วเนี่ยก็สามารถจะนำมาใช้สวน
อืม
BM21 ของกัมพูชาได้ซึ่งพิสัยการยิงของเราหรือความแม่นยำเราก็ดีกว่าอย่างเช่น SR4 ที่เพิ่งถอนไปเนี่ยถ้าดึงกลับเข้ามาปั๊บเนี่ยสู้กับ
ค่ะ อืม
BM21 ได้คือตอนนี้เราไม่รู้หรอกแต่ว่าการข่าวทางทหารที่ผมทราบมาเนี่ยทางกัมพูชาเขาก็มีการ
เสริมกำลัง
ระดมพล นะครับเพิ่มอำนาจการลาดตระเวนและมีแนวโน้มที่จะลำเลียงอาวุธหนักกลับคืนสู่พื้นที่ดังเดิมถึงตอนนั้นเนี่ยเราต้องคิดนะครับอย่าว่าแต่คิดถึงการบินลึกเข้าไปในกัมพูชาเลยก็ต้องเตรียมรับมือว่าระบบความมั่นคงในภาคอีสานเนี่ย
ค่ะ
เราจะจัดสรรปันส่วนยังไงให้มีความเหมาะสมนะครับเพราะว่า ถ้ากัมพูชาขน BM21 ปืนใหญ่อัตราจรเข้ามาใช่ไหมครับ ไอ้จังหวัดชายแดนอีสานใต้สุรินทร์บุรีรัมย์ศรีษะเกษอุบลราชธานีเนี่ยจะเป็นวอร์โซนนะครับจะเป็นโซนของสงครามเราจะต้องเฝ้าระวังพื้นที่ตรงนี้ให้ดีแต่ว่าพิสัยของจรวดเนี่ยมันยิงเข้าไปถึงอีสานกลางได้
ค่ะ อืม
เช่นบางส่วนของร้อยเอ็ด
ค่ะ
นะครับแล้วเราจะอยู่กับไอ้จรวดหลายลำกล้องของกัมพูชาอย่างเงี้ยในอนาคตด้วยเราจะต้องมีแผนพิทักษ์พื้นที่อีสานส่วนกลางด้วยนะครับส่วนอีสานเหนือเนี่ยนะครับพื้นที่พี่ทรงฤทธิ์หรือคุณเมอุดรเนี่ยยังปลอดภัยนะครับยังปลอดภัยจากพิสัยการยิงตรงนั้นแต่อนาคตไม่แน่ฉะนั้นกองทัพต้องคิดถึงการสร้างระบบความมั่นคงในภาคอีสานทั้งอีสานเหนือกลางใต้แล้ววางกำลังใส่ทรัพยากรเข้าไปเพื่อป้องกันกัมพูชาคือผมไม่อยากจะบอกว่านี่เป็นเพื่อนบ้านที่
ค่ะ
เราไม่ควรจะไปต่อว่าเขาขนาดนั้นแต่ไม่ต่อว่าก็ไม่ได้จริงๆเพราะพฤติการมันบ่งเช่นนั้นนะครับฉะนั้นผมสรุปแล้วคือถ้าจะบอกให้กัมพูชาหมดสิ้นความเป็นปฏิปักษ์เนี่ยกองทัพพูดคำนี้ก็ดีหน่วยงานความมั่นคงพูดคำนี้ก็ดีแต่โจทย์สำคัญก็คือเมื่อไหร่ที่เขาจะหมดความเป็นปฏิปักษ์ถ้าเราไม่ทำลายกำลังรบของเขาเนี่ยอีกหน่อยอีสานกลางอีสานเหนือเนี่ยอยู่ลำบากนะครับเพราะฮุนเซนเป็นผู้ปกครองแบบอัตตาธิปไตยเขาเคยขู่ว่าจะยิง
ค่ะ ค่ะ
BM21 ใส่ขแมเลอ
ค่ะ
ชุมชนที่อีสานใต้เขาก็ทำมันจริงๆนะครับแล้วเขาพูดว่าเขามีจรวดที่ยิงถึงกรุงเทพได้แต่เขาไม่ทำแต่คนที่พูดแบบนี้ออกมาเนี่ยคือเขามีแผนในใจถึงได้พูดออกมาดังนั้นเราจะประมาทไม่ได้ในอนาคต
อาจารย์ทรงฤทธิ์มีข่าวไหมคะอย่างที่ทางด้านของอาจารย์ดุลยภาคบอกว่าเราอะมีข่าวว่าเขาขนอาวุธมีการเสริมกำลังตอนนี้มีการเสริมเข้ามาลดถังอาวุธหนักหรือเปล่าคะอาจารย์ทรงฤทธิ์คะ
คือถ้าเราดูไทม์ไลน์คุณเมย์ มันเพิ่งถอนอาวุธหนักไปครั้งเดียว
ก็คือตั้งแต่1 พฤศจิกายนถูกไหมคะ
ใช่ครับก็ครั้งเดียว
เฟสแรก
ใช่ฮะคือเฟสแรกเนี่ยมันต้องไปถึง22ใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
ก็เพิ่งขนกันได้แค่ครั้งเดียว แล้วก็มันก็ขยักกันแล้วผมเชื่อว่ามันยังไปไม่ถึงคลังแสง
ค่ะ
พอมีปัญหาปุ๊บมันก็คงจอดอยู่ระหว่างทาง
อืม
ก็จอดอยู่ระหว่างทางก็ ไปถึงครึ่งทางแล้วเนี่ยก็คือ AOT เนี่ย เราต้องเช็ค นะครับว่า AOT ฝั่งกัมพูชาเนี่ย เขาเห็นมันไปถึงคลังแสงหรือยัง
อ่าใช่
อืม
ซึ่งทั้งสองฝ่ายฝั่งเราก็มี AOT ซึ่งเขาก็ประสานข้อมูลกันอยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับเพราะนั้นใช้กลไกพวกนี้ให้มากขึ้น อันที่สองเราต้องชัดเจน ผมขอเน้นนะครับว่ากัมพูชาไม่ใช่ภัยคุกคามของประเทศไทย
ค่ะ
แต่ภัยคุกคามของประเทศไทยคือฮุนเซน
อืม
กำหนดลงไปในแนวนโยบายเลยก็ได้
เอาให้ชัดๆไปเลย
ใช่ ชัดๆเลยนะครับก็คือเราไม่ได้เป็นปฏิปักษ์กับประชาชนกัมพูชา
ค่ะ
แต่เราเป็นปฏิปักษ์กับตระกูลฮุน
อืม
ซึ่ง คุ้มครองอาชญากรรมข้ามชาติอยู่ณปัจจุบันนี้ และการสะสมกองกำลังส่วนตนที่เรียกว่า BSQ นั้นมันก็ไม่ใช่หลักมาตรฐานสากลอยู่แล้วแล้วก็ มันเอาไปแมะไว้ในกระทรวงกลาโหมเฉยๆ
ค่ะ
แต่โดยพฤตินัยมันคืออยู่ภายใต้ฮุนเซนทั้งหมดล้อมอยู่ที่ตาขะเมานะฮะ
ตาขะเมาคือ
ตาขะเมาคือฐาน safe house ที่สุดศูนย์บัญชาการใหญ่ของฮุนเซนก็คือตาขะเมา
ตาขะเมาที่ว่าอยู่ไม่ไกลจากพนมเปญใช่
ครับอยู่ในจังหวัดกันดาร
อ่า
อยู่ในจังหวัดกันดาร
ทางตอนใต้ๆของกัมพูชาหน่อยใช่ไหมคะ
อยู่ใกล้ๆพนมเปญ
ค่ะ
จากห่างจากพนมเปญประมาณ50กิโลคุณเมย์
ค่ะ
แล้วก็ตรงนั้นแหละมันคือศูนย์บัญชาการของฮุนเซนเวลาเราเห็นเวลาเขาว่ายน้องว่ายน้ำตรงนั้นแหละคือตาขะเมาไอ้สระว่ายน้ำใหญ่ๆนั่นนะฮะ
ค่ะ ที่อาจารย์บอกมี
ที่ผม
safe house อยู่ใต้สระว่ายน้ำนะคะ
<laughs> มีนั่นแหละอยู่ใต้สระนั่นแหละ
แล้วที่อาจารย์เคยโพสต์ว่ามีรถถังไปอยู่รอบตาขมเมาแถวบ้านฮุนเซน
ก็นั่นแหละฮะทั้งรถถังยานเกราะอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ทันสมัยที่สุดที่มีในกัมพูชาก็อยู่ที่ตาขะเมานั้น แล้วเขาก็เอามาใช้เป้าหมายหลักเขาไม่ได้เอามาใช้เพื่อที่จะทำสงคราม
ค่ะ
แต่เขามีไว้เพื่อป้องกันอำนาจของเขา นะครับป้องกันอำนาจของเขามันถึงอยู่รอบก็คือถ้าเราทำรูปเป็นไข่ดาวอะฮะคุณเมย์ตรงไข่แดงเนี่ยคือ safe house แล้วอาณาจักรของฮุนเซน รอบๆนั้นคือ BSQ นะครับ กำหนดให้ชัดเลยฮุนเซนคือภัยคุกคามประเทศไทย
ถ้างั้นเราบิน F16 ไปถึงภัยคุกคามตาขะเมาได้เลยไหมคะอาจารย์
ก็ต้นขั้วมันอยู่ตรงนั้นก็ต้องไปตรงนั้น นะไอ้ตาควายนี่ไม่ต้องใช้เครื่องบิน
เราไปเลยได้ไหมคะ ตาควายที่อยู่ในพื้นที่ราบ
อันนั้นแหละใช้ทหารที่ราบลุกไปเลยก็ได้นะฮะแต่นั่นแหละต้นขั้วของภัยคุกคามมันอยู่ตาขะเมา
ค่ะ เอา F16 บินไปเลยนะอาจารย์ตาขะเมาได้เลยมีเหตุผลชอบธรรมรองรับไหมคะอาจารย์
ไปเลยฮะไปเลย ก็ประกาศให้เขาเป็นภัยคุกคามสิ
อ๋อก็ประกาศให้เขาเป็นภัยคุกคามก่อนไงอาจารย์ดุลยภาคหัวเราะเลย
มันก็ควรใช่ไหมล่ะเพราะมันเป็นจริงๆนะครับมันเป็นจริงๆคือฮุนเซนเนี่ยคุกคามประเทศไทยไม่ใช่เพิ่งทำครั้งแรกเนี่ยนะครับจำได้ไหมในปีที่เผาสถานทูตไทย
แต่มันก็ถูก ค่ะ ค่ะ
ที่พนมเปญ ปี 2003 นั่นภัยคุกคามครั้งแรกแล้วเขาก็ยอมรับผิดและยอมจ่ายค่าชดเชยสถานทูตให้เรา6 ล้านดอลลาร์
ตอนนั้นสมัยอดีตนายกทักษิณใช่ไหมคะ
อันละไปค้นดู 2003 นะครับ
ก็ตอนนั้นที่มีว่าจะเอาเครื่องบินไปรับคนไทยกลับ
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ใช่
ค่ะ
ก็พอมาคุกคามรอบ2ก็ 2008นะฮะก็คือเรื่องมรดกโลก
ค่ะ
คุกคามครั้งถัดมาก็ปี 2013 ก็ไปฟ้องศาลระหว่างประเทศ
ค่ะ
เพื่อที่จะเอา 4.6 ตารางกิโลเมตร
อืม
นะฮะ 2018 นี่งดเว้นไปเพราะว่าได้ยุบพรรคฝ่ายค้านแล้ว
ค่ะ
นะครับแล้วก็เนี่ยมาถึง 2023 ก็ถ่ายอำนาจให้ลูกชายเสร็จปุ๊บ แต่มันมาเจอวิกฤตหลายๆรอบที่มัน เรียงรายเนี่ยปรากฏว่าฮุนมาเนตเนี่ยกลายเป็นคนที่ไม่ได้สร้างอันใดเลยเนี่ยมีแต่อยู่กับปัญหา
ค่ะ
ก็เลยต้องมาสร้างคุกคามไทยอีกรอบหนึ่ง
ค่ะ
แต่ไม่ใช่เรื่องเพื่อคะแนนนิยม แต่เพื่อสร้างความจงรักภักดี ของประชาชนที่มีต่อตระกูลฮุน